ครับ ผมก็เลยแบบอยากพูดไปด้วยพร้อมกับจังหวะอะไรแบบนี้ฮะบิกินอะไรเงี้ยครับแทงโก้เนี่ยชอบ
โอ้ โอ้โหค่ะมาที่ท่านต่อไปมีอีกสองท่านเพิ่มมาเลยค่ะ
ครับท่านนี้บริจาค 10,000 บาทนะครับคุณเอร้านผ้าไตรมณีพันธ์ครับจะมาในเพลงที่มีชื่อว่าฟลอเฟื่องฟ้าครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนพันลันฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพริ้วไปพริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถละเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงหรือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยังไพรเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในขวัญตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอชัยไล ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนพันลันฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพริ้วไปพริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาแล้วเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถละเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงหรือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องไกลเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไล
ขอบคุณค่ะ
คุณเอครับคุณเอฮะนี่โอ้โห
สนุกมาก
อายุ
นี่เพลงนี้ดิฉันร้องตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมเลยนะ
ครับ ครับ
ฝึกเลยฝึกเพลงนี้เลยชอบมากนะคะฟอเฟื่องฟ้า
ไม่น่าเชื่อว่าอายุแค่12ครับ <laughs> ไม่ใช่
22 เอง
โอ้โหเหมือนเราพยายามจะ แบบจะยั่วให้แบบออกมาเต้นยังไงไม่รู้เนี่ยเราอดใจนิดนึงฮะเดี๋ยวอีกสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งครับก่อนเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อีกหนึ่งเพลงครับจากอาจารย์เสาวนีโยธาภิรมย์ครับมาในเพลงที่มีชื่อว่า
ค่ะ
กล้วยไม้ครับ
เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ ท่านเป็นอดีตอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีด้วยนะคะ
อ๋อครับ
กล้วยไม้ ของเราแต่เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าสอนช่อสอนใบ ไกลผู้ไกล พึ่ง เจ้าอยู่ถึงไหนไหน ใคร จะเด็ดจะดมได้ เราไม่เห็นเลย ใครจะเด็ดจะดมได้ เราไม่เห็นเลย โอ้กล้วยไม้ เอ่ย น่าชื่นน่าเชิญ เจ้าไม่เคยชอกช้ำ เช้าสายบ่ายค่ำ ชื่นบ่ช้ำชอกเลย เดี๋ยวนี้ดูหรือกล้วยไม้ มาชูช่อชูใบ บานอยู่ใน กระเช้า ลืมดงลืมดอน ที่เคยอยู่ก่อนอยู่เก่า ผู้จะครึงพึงจะเคล้า ให้เจ้าเช้ารม ผู้เจ้าครึงพึงจะเคล้า ให้เจ้าเช้ารม โอ้กล้วยไม้เอ่ย เจ้าไม่น่าเลยที่จะมา ไหล ลง ลืมสุมทุ่มพุ่มพอง ลืมดงดอยเอ่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เสาวนีโยธาภิรมย์ครับ กล้วยไม้โอ้โห
ท่านอธิการบริจาคช่วยทุนการศึกษา 2,000 ค่ะ
ครับอ๋อท่านอธิการส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ฮะ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ยังมีหลายท่านใช่ไหมครับคุณทีน่าครับที่สนับสนุน
ใช่แล้วค่ะ
การศึกษาครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ยังมีอีกหลายท่านที่สนับสนุนการศึกษาเข้ามานะคะแต่ว่าท่านไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณไปยังอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับท่านก้านรงค์พงษ์เจริญขอบคุณอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับท่านเกรียงเดชเข็มทองขอบคุณท่านบุรินทร์ธนอุดมนานครับนายกโอนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองขลุงครับ
ค่ะขอบคุณคุณณรงค์นะคะผลทวีวัฒนชัยค่ะประธานบริษัทผลทวีอินเตอร์ฟรุตค่ะขอบคุณคุณพานุวัฒน์ไหมแก้วนะคะนายกสมาคมผู้ส่งออกทุเรียนมังคุดค่ะขอบคุณคุณพยินบุบทักษิณนะคะ ประธานสภาอำเภอขลุงค่ะ
ครับและขอบคุณคุณปัทมานามวงศ์ครับเกษตรจังหวัดจันทบุรี
ค่ะและในลำดับต่อจากนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ ขออนุญาตนะคะกับ
เราจะมีวิดีทัศน์นะครับที่จะนำไปสู่พิธีเปิดนะครับ ที่เราติดไว้ใช่ไหมที่เราติดไว้
ใช่ที่เราติดค้างไว้
ครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมเส้นทางแห่งเกียรติยศ 5 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ
เชิญรับชมครับ
Rambhai Pani Rajabhat University, a university that is a gem of the Eastern region, shining bright its light of academic excellence, and is surrounded by beautiful nature and tranquility. And it is also a place that is full of historical value. The location of Rambhai Pani Rajabhat University cover an area of 276 acres and is situated on a former residence of Her Majesty Queen Rambhai Pani, the Queen of King Rama VII. The land was given to create an academic institution in order to produce quality teachers, and was first opened in 1972 under the name of Chantaburi Teacher College.
There was a great sense of relief when I learned that this college will be under the directive of the Ministry of Education, which will become a higher education institution. Though this will create a great opportunity for students of Chantaburi, it will also attract students from the nearby provinces to come and study here.
From there on, Rambhai Pani Rajabhat University has continually developed itself and gained reputation from strength to stand out equally with other leading universities in Thailand. Under the guideline of our philosophy, the University for Local Community Development, Rambhai Pani Rajabhat University is a university that emphasizes the creation of the graduate and the integration of local and international wisdom to help develop strong and sustainable society. Currently, Rambhai Pani Rajabhat University consists of 10 faculties that offer a wide variety of full-time and weekend courses for our bachelor degree, master's degree and doctoral degree levels that well cater for demands from both local international communities. Our 10 faculties are Faculty of Education, Faculty of Humanities and Social Sciences, Faculty of Management Sciences, Faculty of Science and Technology, Faculty of Agricultural Technology, Faculty of Industrial Technology, Faculty of Law, Faculty of Communication Arts, Faculty of Computer Sciences and Information Technology, and Faculty of Nursing. We also have internal departments for supporting the operations of the university. Office of President, Office of Academic Resource and Information, Office of Arts, Culture and Community Development, Office of Academic Service, Institute of Research and Development, and International Institute. Our university has played significant roles in developing all academic program and working under the Office of the Higher Education Commission standard. The university has been proud of graduates who are accepted at a nationwide level. Rambhai Rajabhat University has still focused on our educational ideology. We have attempted to step forward to the future under the university uniqueness, University in a Palace, knowledge resource, approaching to sustainable development.
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ประกาศจัดตั้งครั้งแรกในฐานะวิทยาลัยครูจันทบุรี เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 บริเวณพื้นที่วังสวนบ้านแก้ว พระราชฐานส่วนพระองค์ ของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ขอพระราชทานซื้อในราคา 18 ล้านบาท เพื่อจัดตั้งเป็นวิทยาลัยครูจันทบุรี วิทยาลัยครูจันทบุรี เปิดสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2515 โดยใช้อาคารเรียนชั่วคราวเป็นห้องเรียน วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2516 วิทยาลัยครูจันทบุรีได้รับพระราชทานตราศักดิเดช ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นตราของวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2518 ได้เปิดสอนระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาตามพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2528 วิทยาลัยครูจันทบุรีได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เป็นนามของวิทยาลัยว่า วิทยาลัยรำไพพรรณี วันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้พระราชทานคติธรรมให้แก่วิทยาลัยรำไพพรรณี ว่า ปัณฑิโต นิปุณัง สังวิเทติ แปลว่าบัณฑิตย่อมฉลาดจัดการ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2536 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานชื่อใหม่ให้แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ ตามที่กรมการฝึกหัดครูได้ขอพระราชทาน คือ สถาบันราชภัฏ และประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2538 จึงมีผลทำให้วิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีฐานะเป็นสถาบันราชภัฏรำไพพรรณี ปีพุทธศักราช 2542 สถาบันราชภัฏรำไพพรรณี เปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษาครั้งแรกในภาคพิเศษ สาขาการบริหารการศึกษา วันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ทำให้สถาบันราชภัฏรำไพพรรณีเปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ปีพุทธศักราช 2550 สาขาวิชานิติศาสตร์ ได้ยกฐานะเป็นคณะนิติศาสตร์ เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2550 และในปีเดียวกันนี้ได้มีการจัดตั้งคณะนิเทศศาสตร์ขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 มหาวิทยาลัยมีนโยบายในการจัดตั้งคณะใหม่ เพื่อสนองความต้องการของหน่วยงานราชการ ตลอดจนหน่วยงานธุรกิจอื่น ๆ จึงได้ดำเนินการโครงการจัดตั้งคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อการพัฒนาท้องถิ่นเพิ่มขึ้น ปีพุทธศักราช 2553 มีการจัดตั้งคณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์ ก่อนจะควบรวมกับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ปีพุทธศักราช 2559 เปิดสอนหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตเป็นครั้งแรก ในสาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปีพุทธศักราช 2561 สภามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ให้ความเห็นชอบโครงการจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ โดยมีสถานะเป็นหน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 ด้วยมหาวิทยาลัยเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะมุ่งผลิตบัณฑิต เพื่อตอบสนองต่อปัญหาการขาดแคลนพยาบาลของท้องถิ่น สังคม และประเทศชาติ และในปีพุทธศักราช 2565 นี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 50 อย่างสง่างาม ภายใต้แนวคิด ปัญญาสมวรรษ สู่ความยั่งยืน
และลำดับต่อจากนี้ค่ะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีขึ้นเปิดงานค่ะ
และรับฟังคำกล่าวรายงานครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์วารินทร์สุภาพรผู้อำนวยการสำนักศิลปะวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน ขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานในพิธี ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วารินทร์สุภาพร ในนามสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอลาม อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดลีลาศในวังกับวงสุนทรภรณ์ในวันนี้ สายใยน้องพี่ที่มีในใจของชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีตลอด 50 ปี ได้แสดงออกในค่ำคืนนี้ โดยท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้มีดำริเนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครบรอบ 50 ปี และเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ที่มีพระมหากรุณาธิคุณนับการนานับประการแก่มหาวิทยาลัย ในการนี้กระผมขอขอบคุณ ชมรมลีลาศชาววัง ชมรมจันทร์กระจ่างฟ้า สโมสรเฟื่องฟ้า ชมรมคุณรักเสียงเพลงจันทบูรณ์ ฟลอรีลาศวังสำราญ บ้านนาข้าวรีสอร์ท ชมรมรวมใจรักสามัคคีลีลาศพระพลานารายณ์ ชมรมรักลีลาศ ชมรมพลิ้วเพลิน ชมรมลีลาศจังหวัดตราด ชมรมลีลาศเพื่อสังคมและการกีฬาจันทบุรี ชมรมลีลาศจังหวัดระยอง ครูนกกลุ่มลีลาศหอประวัติเมืองแกลง ชมรมลีลาศค่ายตากสิน ที่ให้การสนับสนุน บัดนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานลีลาศในวัง กับวงสุนทรภรณ์วงใหญ่ขอเรียนเชิญครับ
ทดสอบ กราบเรียน คุณเมธีจึงสงวนสิทธิ์กรรมการสภามหาวิทยาลัย คุณสุพิษวิศวามิตรหัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์ ท่าน พันตำรวจเอกดร.ธนพัฒน์กิติวงศาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดจันทบุรีเขต1คุณจำเริญตรีจันทรประธานชมรมลีลาศชาวจันทร์ คุณธนิดาคงกระพันธ์ประธานชมรมจันทร์กระจ่างฟ้า คุณวิชัยวัฒนพงศ์ประธานสโมสรลีลาศฟอเฟื่องฟ้าจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภพงษ์เหลียววัฒนกิจ ประธานชมรม ข้าราชการเกษียณอายุมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและที่ปรึกษาชมรมลีลาศจันทบุรี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนัก ลีลาศ จากทุกๆจังหวัด จากทุกๆพื้นที่ของจันทบุรีที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธาน ในพิธีเปิดงานลีลาศ ในวัง สุนทราภรณ์วงใหญ่ในวันนี้ เสียดายโอกาสเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองที่ ในงานวันนี้เราไม่ได้ไปจัดพิธีที่บริเวณ วังสวนบ้านแก้วหรือตำหนักเทาซึ่ง อยู่ด้านล่างในขณะนี้อยู่ในการบูรณะก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ถ้าการก่อสร้างแล้วเสร็จเราสามารถที่จะนำ งานในวันนี้ไปไว้ในพื้นที่ด้านล่าง ใกล้เคียงกับบริเวณตำหนัก หรือวังของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ ซึ่งจะเป็นบรรยากาศที่สวยงามสง่างาม และมีศักดิ์ศรีเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปหากมหาวิทยาลัยจะดำเนิน งานลีลาศในวังอีกครั้งหนึ่ง ก็จะใช้พื้นที่ในบริเวณวังสวนบ้านแก้วดังกล่าวเป็นที่ จัด งาน ลีลาศในวังครับ ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเวียนมาบรรจบครบรอบ 50 ปี งานลีลาศในวัง วงดนตรีสุนทราภรณ์วงใหญ่นับได้ว่าเป็นความประทับใจของงานในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่การเลี้ยงอาหารค่ำแต่เป็นการแสดงพลัง และความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง ที่มอบให้กันและกัน พร้อมกับความเพลิดเพลินในการรับชม และรับฟังการแสดงวงดนตรีสุนทราภรณ์วงใหญ่ พร้อมด้วยนักลีลาศทั่วฟ้าเมืองไทย ที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ จะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสุข ความสนุกสนาน ความอบอุ่น ท่ามกลางมิตรภาพของ ทุกท่าน สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้ให้การสนับสนุน การดำเนินงานครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอขอบคุณวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่ให้ความร่วมมือร่วมใจ มาแสดงในงาน อันสำคัญของมหาวิทยาลัยคืองานครบรอบ 50 ปี รำไพพรรณี การแสดงในวันนี้เชื่อมั่นว่า ทุกท่าน จะมีความรู้สึกประทับใจและจารึกไว้